ถึงแล้วล่ะ
เออเฮ้ย
คาตาโอกะ นี่แหละบ้านที่แม่เคยอยู่
อ๋อนี่แล้วจะทำยังไงต่อไปเหรอ
เอ้าก็ต้องแอบเข้าไปในห้องแม่สิแล้วก็ดูว่าเก็บของเป็นระเบียบจริงหรือเปล่า
อืมอ๋อแต่ก่อนหน้านั้นน่ะอ่ะใส่รองเท้าสิ
เอ้ยลืมสนิทเลยอะ
ลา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 
อ๋ออ๋อ
ลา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 
เออเอ้ย
ลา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 ลิลลี่จังลิลลี่
เออ
จัง
นั่นแม่ตอนเด็กๆนี่
อีกเดี๋ยวเดียวถึงบ้านแล้วนะลิลลี่จัง
อ๋อ ลิลลี่จังซะด้วย
จินตนาการไม่ออกเลยจริงๆนะว่าเด็กผู้หญิงที่น่ารักแบบนั้นจะเติบโตกลายเป็นแม่จอมขี้บ่นได้ยังไงกันล่ะเนี่ย
ฮัใช่ เฮ้ยเลยไม่ได้เริ่มเก็บของสักที อันนี้ไม่เอา อันนี้ก็ไม่เอา อุ๊ย นี่มัน ฮ่า คิดถึงจังเลย ใช่ใช่นี่แหละนี่แหละ ฮะนี่แหละ วันที่อ่านจบเล่ม 18 เมษายน มิจัง
เฮ้ทามาโกะ
อะ
<laughs> พวกเรามาแข่งดอชบอลกันดีกว่านะ
รู้คุจังวันนี้ฉันไม่ยอมแพ้แน่
อ๋อจริงเหรอไปเลย
เอา
เอา
ไปกัน
<laughs>
ไม่ถนอมของซะบ้างเลย
แล้ว
ทำยังไงกับเจ้านี่ดีล่ะ
ยังไงก็เอาไปส่งที่บ้านของแม่ก่อนก็แล้วกันนะ
เออ
อืม อ๋ออืม อ้าวเดี๋ยวสิโนบิตะจะไปไหนอ่ะ
ห้องของแม่อยู่ตรงไหนนะ
เฮ้ยไม่เอานะอย่าไปแอบดูสิ
โดราเอมอนเอาไอ้นั่นออกมาสิ
ช่วยไม่ได้นะเอาก็ได้ก็ได้เอาไป ห่วงผ่านตลอด อ่ะ
เอาล่ะ
รองเท้ารองเท้า อืม เอา
เฮ้ยแล้วห้องแม่อยู่ไหนอะ ไม่น่าจะใช่ห้องนี้นะ หรือว่าห้องนี้ ก็ไม่ใช่อีกแหละ ห้องนี้เหรอ ห้องนี้ก็ไม่ใช่ เอ๊ะ
อืมอืมเนาะ
แล้วอยู่ไหนกันนะหาไม่เจอสักทีนึง นี่
อ๋อ
มีเครื่องค้นหาห้องแม่บ้างมา
อ๋อไม่มีหรอก
หืม
เออ
อะ อะไรกันนี่พวกนายสองคนน่ะเป็นใครกันนะขโมย
จะ ตกใจเอ้ ย
ใครก็ได้ช่วยทีขโมยจ้า
อ้าว
แม่คะมีคนแปลกๆอยู่ในบ้านต้องเป็นขโมยแน่เลย
เอ๊ะขโมยเหรอ
โอ้ย
เฮ้ยจะเอ้ย
เป็นแม่ที่ใจร้ายจังเลยจำหน้าลูกชายตัวเองก็ไม่ได้
โถ่เอ้ยก็แล้วจะไปจำกันได้ยังไงเล่ามันยังอีกตั้งหลายปีนะกว่าโนบิตะจะเกิดมา
เออจริงด้วย
ไหนล่ะฮะลูกขโมยที่ว่านั่นนะฮะ
อ่ะ
ไหน
นี่แปลกจังเลยก็เมื่อกี้อยู่ในบ้านจริงๆนี่นา อ๋อ
ฮะ
ลิลี่จังมานอนอยู่ตรงนี้เองเหรอจ๊ะกลับไปที่ห้องด้วยกันเถอะนะ
อะไรกันพวกเราเป็นคนเอามาให้แท้ๆเลยอะ
เฮ้ย เฮ้ยเรื่องทำเนียนเนี่ยเหมือนโนบิตะเปียบเลยนะเนี่ย
นี่มันอะไรกันนะฮะ
จะอ๋อ
กระจัดกระจายไปหมดเลยดูสิเนี่ย
กระเหมียง
ไม่ต้องมาแก้ตัวเลยนะถ้าไม่รู้จักเก็บของของตัวเองให้เป็นระเบียบเรียบร้อยซะตั้งแต่ตอนนี้แล้วก็แล้วโตขึ้นจะเป็นผู้ใหญ่ที่ดีได้ยังไงกันล่ะลูก เก็บของให้เสร็จก่อนจะทานข้าวเย็นเลยนะ
อุ๊ย
ทามาโกะตอบแม่สิ
ค่ะ
เดี๋ยวแม่จะกลับมาตรวจดูอีกครั้งหนึ่งนะ
นั่นไงเห็นไหม นึกแล้วเชียวว่าแม่จะต้องโดนดุแบบเดียวกับฉันเปียบ
เฮ้ยขี้เกียจชะมัดเลย เฮ้ย
โอ้โห
อันนี้ไม่เอาไม่เอาไม่เอาอันนี้เก็บไว้
โอ้โห ไม่เอา
ไม่เอาไม่เอา
โอ้โห
นี่ก็ไม่เอา นี่ก็ไม่เอา
อืม
อันนี้เก็บไว้แล้วก็ ไม่เอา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  อันนี้เก็บไว้
ที่แม่บอกเมื่อกี้เป็นเรื่องจริงด้วยอ่ะ
ไม่เอาอันนี้ก็เก็บไว้
ทิ้งของตัวเอง
อ๋อ
ไม่เอา
ได้หน้าตาเฉยตั้งแต่สมัยเด็กๆเลยอ่ะ
อันนี้เก็บไว้
นั่นนะสิ
ไม่เอา
ไม่ได้เปลี่ยนไปเลยสักกระติดเดียว
อันนี้ก็ไม่เอา
เฮ้ย
เอออ๋อเอ้ย
เล่มเนี้ยไว้อ่านก่อนละกันเอาไว้อ่านก่อน เอาไว้อ่านก่อน เอาไว้อ่านก่อน ส่วนเล่มนี้เฮ้ เรามีหนังสือแบบนี้ด้วยเหรอ เฮ้ยมีแต่ตัวหนังสือ แบบเนี้ยคงไม่อ่านหรอกทิ้งละกัน นี่แน่
โอ้ยอุ้ย ปะท่อ มันเจ็บนะครับ
เอ๊ะ
เจ็บนะแม่
แม่เหรอ
โยนของทิ้งตามใจชอบตัวเองแบบนี้ไม่ดีเลย
เออ
พูดมากดกหูถ้าไม่ทิ้งแล้วจะเก็บกวาดได้ยังไงกันเล่า
รู้ไหม ฮะ
นี่โนบิตะใส่แว่นก่อนใส่แว่นเร็ว
เออเหรอเออขอบใจ เพราะนิสัยแม่เป็นแบบนี้แหละเลยทำให้ผมต้องเดือดร้อนไปด้วยอ่ะ
โอ้โห
พวกนายคือขโมยเมื่อกี้นี่แม่จ๋ามาเร็วหนูเจอ
โอ้ย
แย่แล้ว
ขโมยที่ว่าแล้ว
เอ้ยเอ้ยไปดีกว่า
หนีไปแล้วอ่ะแย่แล้วแม่จ๋าหนูเจอขโมยที่ว่าแล้ว
ยังไม่พูดเรื่องขโมยอีกเหรอลูกฮะ
เร็ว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 รีบมาเร็วเร็วเร็วเข้าเร็วเร็วเข้าเร็วเร็วเข้า
นี่แต่ว่าไม่รีบไปจะดีหรือไงฮะ ก็ไปส่งเพื่อนไงมิจิโกะจังไงล่ะลูก
เอ๊ะ ลืมซะสนิทเลย
ที่แท้แม่ก็เป็นแบบนี้มาตั้งแต่เด็กแล้วนี่เองอ่ะ
ฮะถ้าเข้าใจแล้วก็รีบกลับกันเถอะ
ไปเถอะ
ไปก่อนนะคะ
ฮะ
อ๋อเออ
อุ้ย จะไปไหนอ่ะวิ่งใหญ่เลย เฮ้ย จะไปไหนของเขาอ่ะ
นี่ตามไปดูกันเถอะเร็ว
เร็วเข้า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 เร็ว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 เข้าเร็วเข้า มิจั
ฮะ
ง
อะ
ใครยังเชื่อ มาทันเวลาพอดี
ทามาโกะจังอุตส่าห์มาเหรอเนี่ยขอบคุณมากเลย
ก็ต้องมาอยู่แล้วสิเราเป็นเพื่อนกันนี่นา
อืม
เฮ้ย
อ๋อจริงสิ หนังสือที่ฉันให้ทามาโกะจังยืมไปอ่ะ
เอ๊ะ หนังสือ
จ้า หนังสือเล่มนั้นทามาโกะจัง
จริงด้วยหนังสือนั่น
มีอะไรเหรอ
ช่วยรอแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวฉันจะรีบกลับมา
อ๋อทามาโกะจัง ฉันจะไปขึ้นรถไฟตอน6 โมงเย็นนะจ๊ะทามาโกะโอ้ย
แม่เป็นอะไรไปน่ะ
เฮ้ย
จริงด้วยดันลืมซะได้หนังสือเล่มนั้นน่ะเรายืมมิจังมานะเองอ่ะโธ่ เฮ้ย เฮ้ย เราโยนออกมาจากตรงนี้ถ้างั้นมันก็น่าจะตกอยู่แถวๆนี้สิ เอ้ยทำยังไงดีเอ้ย
ฮะ
สองคนนั้นอาจจะเก็บไปแล้วก็ได้ต้องใช่แน่ๆไม่ผิดแน่ๆเลยต้องรีบหาตัวให้เจอแล้วเอาคืนมาให้ได้
เอา
อะไรกันน่ะมาโยนความผิดให้พวกเราเฉยเลยดูดิ
คอยดูเถอะคอยดูสิ เฮ้ยเจอแล้ว
โอ้ย
นี่พวกนายคือหนังสือมิจังมานะ
เฮ้ย
คือหนังสือมิจังอะเหรอเราไม่รู้เรื่องด้วยนะ
หนังสือเหรอ โอ้ย
เอ้ย
อุ้ย ปะท่อเอ้ย หรือว่ามันจะ ฮะ
อ๋อ ไม่เห็นมีเลย
อาจจะมีใครเก็บไปแล้วก็ได้นะ
ทำยังไงดีล่ะหนังสือเล่มสำคัญของมิจังด้วย
ตัวเองผิดเองนี่นะหนังสือของเพื่อนแท้ๆดันจับโยนทิ้งเฉยเลย
ก็ตอนนั้นมันลืมไปนี่นาว่าเป็นหนังสือของมิจังน่ะ
แต่ว่าโนบิตะนะก็ควรจะรับผิดชอบด้วยนะเพราะนายก็ไปขว้างของเขาทิ้งอ่ะ
ก็นึกว่าไม่ต้องการแล้วนี่นะ
แม่นะอาจจะเอาของของโนบิตะไปทิ้งเพราะคิดว่านายไม่ต้องการแล้วเหมือนกันก็ได้อ่ะ
เอ้ย
นี่มูยืนซุบซิบอะไรกันสองคนนั่นน่ะ
ฮะ เออเออ
ไม่ต้องแล้วฉันไปหาของฉันคนเดียวก็ได้
เอ้ย ต้องพยายามหาให้เจอแล้วล่ะ
เออเออใช่ใช่อืม
เฮ้ยจริงด้วยนายมีโทรโข่งเรียกหาของหายไม่ใช่เหรอ
จริงด้วยจริงด้วยจริงด้วยไหนอยู่ไหนอยู่ไหนเอ้าไม่มีอ่ะ
อะทำไมล่ะ
คือตอนออกมาฉันลืมทิ้งเอาไว้ในห้องอะดิ
โอ้ย แล้วกันดีนี่มันเวลาสำคัญแท้ๆเลยนะ
เอ้ยเอ้ยมีอย่างอื่นอีกไหมนะ จริงสิ กล้องถ่ายย้อนหลัง กล้องตัวนี้น่าจะถ่ายภาพเหตุการณ์ที่ผ่านมาแล้วได้นะมาดูกันว่าหลังจากนายคว้าหนังสือไปแล้วจะเกิดอะไรขึ้นต้องปรับเวลาให้มันเรียบร้อยก่อนเริ่มจาก25นาทีก่อนถ่ายตรงจุดที่หนังสือตก จะเอ้า ยังอยู่นี่นะ
ถ่ายไปเรื่อยๆสิ
ถ่าย15นาทีก่อน แชะ12นาทีก่อนแชะ10นาทีก่อนแชะ8นาทีก่อนอ่ะ 6นาทีก่อนอ่ะเกิดอะไรขึ้นกันน่ะฮะ
เฮ้ย หายไปแล้วอ่ะ
เอ้ย
เอ้า
หมาตัวนี้เองที่เอาหนังสือไปอ่ะ ต้องถ่ายไล่ตามทางไปเรื่อยๆเลยเอาถ่าย
เออ เออ ไปไหนล่ะ
นี่ถ่ายเลย เดินเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวไปตรงหัวมุมนั้น
เออ
รถล้มแล้วอ้าวเอ๊ะมันมองอะไรอะฮะ
รถล้มเลย ไม่รู้เหมือนกันเอาออกวิ่งไปแล้วด้วยน่ะ
เอารีบตามไปตามไป
เอา ไปเลยวิ่งตามไป
เอาไปแล้วไปแล้วเร็ว ไป จ้า
จะโดราเอมอน
ขนม
ทำไงดีอะ
ดังโกตราโมโมทาโร่สิ
เออแจ๋วไปเลย
เอ้ย แต่ว่าจะเอาให้มันกินยังไงล่ะ
โดราเอมอน
โธ
อุ้ย่แยกเขี้ยวเลย
มิจังจะไปแล้วด้วยฮะ สองคนนั่น
ขนมดังโกตรา
ต้องเอาหนังสือคืนมาให้ได้เลย คือหนังสือเล่มนั้นน่ะ
นี่พวกนายยังอยู่กันอีกเหรอเนี่ย
เฮ้ย
อะเฮ้ยเจอแล้วหนังสือของมิจัง
ไอ้จ้า
เฮ้ย
ได้คืนมาแล้ว
ได้คืนมาแล้ว
เอ๊ะพวกนายช่วยตามหาหนังสือให้ฉันเหรอ
เออ
ขอบใจนะ
<laughs> อะ โดราเอมอน
จะโอ้โอ้เด็กดีนะเด็กดีนะไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะนะนะ
เอาแล้วไม่ต้องรีบเอาหนังสือไปคืนเหรอเนี่ย
เอ๊ะ อ้า ลืมไปซะสนิทเลย
หรือว่าจะไม่มากันนะทามาโกะจัง
มิจั
ฮะ
ง
อ้า
มิจัง
<laughs>
มาทันจนได้
ทามาโกะจัง
อะหนังสือนี่
อ๋อใช่จ้ะเล่มนี้ล่ะทามาโกะจังช่วยรับไว้ได้ไหม
เอ๊ะ
<laughs> ฉันน่ะอยากให้เธอเก็บไว้เป็นความทรงจำระหว่างเรา ได้หรือเปล่าจ๊ะ
ฉันจะรักษาอย่างดีเลย
ขอให้โชคดีนะ
ทามาโกะจังขอบใจนะจ๊ะที่เป็นเพื่อนกับลูกน้าน่ะ
<laughs> ถึงแม้ว่าจะผ่านไปสักกี่ปีก็อย่าลืมฉันนะจ๊ะ
ของมันแน่อยู่แล้ว ก็เราเป็นเพื่อนกันนี่นะ อ้าวมิจังมิจัง bye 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 มิจังรักษาตัวด้วยนะ ฉันจะรักษาหนังสืออย่างดีเลย <laughs> แล้วก็จะอ่านให้จบทั้งเล่มเลยด้วย bye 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 มิจัง
ฮะ
อืม
ของกลับมาหมดแล้ว
อ๋อ
แม่ครับ ยังไม่ได้ทิ้งของของผมไปหรอกเหรอครับ
ก็ไปขอเขาคืนมานะสิก็เห็นบอกว่าเป็นสมบัตินี่นา
เออ เออเออ
แล้วก็เก็บให้เรียบร้อยซะด้วยล่ะ ถ้าคิดว่ามันเป็นสมบัติสำคัญนะ
<laughs> ครับ
อุ้ยตอบหนักแน่นดีนี่เกิดอะไรขึ้นเหรอ
อ๋อเปล่าครับไม่มีอะไรแล้วครับ
เหรอแปลกคนจริง
อ๋อ
<laughs>
โดราเอมอนก็ด้วย
คือ ไม่มีอะไรหรอกครับคุณแม่
ใช่ใช่ก็เหมือนเดิมนั่นแหละครับไม่มีอะไรหรอก
เล่นเอาซะซึ้งเลยนะครับสำหรับโดราเอมอนตอนนี้ครับได้เวลามาเฉลยคำถามกันแล้วกับคำถามที่ว่าตุ๊กตาของคุณแม่โนบิตะชื่อว่าอะไรนะครับและคำตอบที่ถูกต้องนั่นก็คือลิลลี่นั่นเองครับใคร เห็นรายชื่อของตัวเองแล้วก็อย่าลืมส่งชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ติดต่อกลับมาด้วยครับจะได้ส่งของรางวัลกลับไปให้กับน้องๆได้